สวัสดีครับพี่น้อง มาได้ครับกินข้าวน้ำผม สวงแห่งครับนะครับมื้อนี้ครับจอนนี่แซบครับอุบลราชธานีมาอุบลอย่าพลาดกับที่นี่ครับ บรรยากาศมาเบิ่งครับ นี่ลาบของผมนี่ครับกระดูกแก้วมาใกล้ๆ เนื้อนี่ครับบอกได้เลยครับ ผมสะห่านผมใส่เนื้อกระโดนนะครับ เด้อ อ่ารสชาติของขันข้นสายเนื้อจะหู้ครับว่าขันงัวบ้านเฮามันสิหอมซำใด อืม ผักบ้านๆ ใบบักตูม อืม นะครับลาบผมผมที่เด็ดครับ เห็นตำนี่นะครับ ราคาข้างทางนะครับ จานละเก้าสิบบาทเองนะครับ ราคาข้างทาง แต่ท่านนั่งทานอยู่ร้านผมนะครับ มีเด็กหน่อยเติมน้ำส่งเหล้าส่งเบียร์แต่ราคาเพียงเก้าสิบบาทถ้วยละหนึ่งร้อยบาทครับ หลายคนคงคิดว่าร้านจอนนี่แซบจะแพง อาหารราคาถูกครับราคาข้างทางเลยนะครับ นะครับ บรรยากาศดีรสชาติอาหารอยากให้มาอยากให้มาชิมดู มาอุบลนะครับ อย่าลืมมาเช็คอินที่นี่ครับ จอนนี่แซบ ต้มห่านผมนะครับ น้ำใสๆบ่มีเป็นไขครับน้ำบกุลแต่ขันมักผมมักเนี่ย เอาแจวเซ่ลงได้เลย แจวผม ทำรสชาติผมบอกเลยนะครับ ที่เด็ดใครมากินใครเคยมาทาน ที่เห็นนะครับ อืมเรียบร้อยอืมจะเป่าตายด้วยพวกสูยุกันดนๆ